สามคำสำหรับผมนะครับ สู้ไม่ถอยครับ สู้ต่อไปครับ สู้ยันจบเลยครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ จะทำให้เต็มที่จะได้ไม่เสียดายภายหลัง
การฝึกซ้อมที่เข้มข้น สายตาที่มุ่งมั่น นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อทำแบบทดสอบ ทั้งสองคนนี้คือว่าที่ร้อยตำรวจตรีกรวิทย์ในกระโทกหรือน้องเก่ง และนักเรียนนายร้อยตำรวจนันทรจอมศิลป์หรือน้องเฟิร์ส เยาวชนทีมชาติไทยในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบสี่ WorldSkills อาเซียนมะนิลา สองพันยี่สิบห้า สาขาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ หรือ Cyber Security ซึ่งเป็นคู่แรกของประเทศไทย บนเวที WorldSkills ทั้งในระดับอาเซียน เอเชีย และระดับโลก ทั้งสองคนต้องทำงานเป็นทีมเพื่อแก้โจทย์ที่ได้รับ เริ่มจากน้องเฟิร์ส ฝ่ายเชิงรุก ที่ทำหน้าที่เขียนโปรแกรม จำลองการโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อค้นหาจุดอ่อนและช่องโหว่ของระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งน้องเฟิร์สบอกว่าขณะนี้พร้อมแล้วที่จะไปแข่งขันกับเพื่อนๆในชาติอาเซียน
ก็ตอนนี้ความพร้อมผมให้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็จะเหลือพวกการ set up ระบบต่างๆ เหมือนที่พี่เก่งครับ เพราะว่า ไอ้ความรู้เนี่ยมันหาเรียนยาก แล้วก็หาศึกษายาก ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาสอนโดยตรงครับผม ก็ถ้าเติมเต็มส่วนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ส่วนฝ่ายรับอย่างน้องเก่งที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลและป้องกันการถูกโจมตี รวมทั้งติดตั้งและกำหนดค่าระบบความปลอดภัย น้องเก่งบอกว่าแม้จะผ่านเวทีระดับนานาชาติมาแล้ว แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม
สิ่งที่ยังเป็นความท้าทายอยู่ตอนนี้ก็คือ เรื่องของการ ทำพวกเกี่ยวกับ Infrastructure ครับ การทำพวกโครงสร้างเครือข่ายต่างๆ ที่ จะต้องใช้ประสบการณ์มากกว่านี้ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆครับ ที่ได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันครั้งนี้ ก็พวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่สุดความสามารถเลยครับ
การแข่งขันที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ใช้ เอ ไอ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้มองว่าผู้เข้าแข่งขันได้ใช้ศักยภาพและทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์อย่างแท้จริง
การแข่งขัน WorldSkills ในระดับอาเซียนครั้งนี้นะครับ ในฐานะที่ตัวเองเป็น expert แล้วก็เป็นอนุกรรมการด้วยคนหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าโจทย์ต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นะฮะอนุกรรมการเตรียมไว้ สาม วันนะครับการในการแข่งขันเนี่ยเชื่อว่าทั้งสองคนนี้สามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ไม่ยากเย็นเลยครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะต่อยอดในส่วนตรงนี้นะครับในการสร้างบุคลากรในสายไซเบอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาของ WorldSkills เป็นโมเดลนะครับแล้วก็เอามาพัฒนาต่อยอดได้ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้เด็กไทยเนี่ยสนใจ Cyber Security เยอะมาก ทั้งในระดับอุดมศึกษาระดับมัธยมเลยนะฮะระดับอุดมศึกษานะครับแล้วก็ในระดับ open หรือระดับประชาชนทั่วไปนะครับถ้าเรามีกระบวนการส่งเสริมที่ดี ผมเชื่อว่าวงการ Cyber Security เราจะเติบโตแล้วก็มีมาตรฐานแล้วก็เป็นระบบ ได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ทั้งน้องเก่งและน้องเฟิร์ส ตั้งเป้าหมายคือการคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทย และอยากกลับมาเป็นครูสอนด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ เพื่อสานต่อความรู้ให้กับรุ่นน้อง รวมส่งใจเชียร์เยาวชนในสาขาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และอีก สิบหก สาขาอาชีพ ในการแข่งขัน WorldSkills อาเซียนมะนิลา สองพันยี่สิบห้า ณ กรุงมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ อุษาเอี่ยมสุวรรณ Thai PBS รายงาน
อยากให้ส่งใจเชียร์น้องๆกันเยอะๆนะคะ ในสาขานี้ในชาติอาเซียน สิบเอ็ด ชาติ เพราะว่าปีนี้มีติมอร์เลสเตที่จะมาเข้าร่วมการแข่งขันด้วย
อืม
จะมีชาติที่ส่งเยาวชนค่ะ เข้าแข่งขันความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เจ็ด ชาติด้วยกันหนึ่งในนั้นคือประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่น้องๆได้เหรียญรางวัลมามากกว่าศักดิ์ศรีมากกว่าชื่อเสียงของประเทศไทย นั่นก็คือเป็นการสะท้อนว่าเยาวชนของเรามีความพร้อมในการรับมือเรื่องของ Cyber Security ในระดับโลกนั่นเองค่ะ
เชียร์เด็กๆแบบสุดหัวใจให้หัวใจ่เด็กๆไปเลยเริ่มแข่งขันเมื่อไหร่น้องอ้อมค่ะแล้วจะเดินทางไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช อืม อ่าเราจะเริ่มแข่งขันกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทีม Thai PBS ค่ะ เราจะเกาะติดตั้งแต่น้องๆ ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
เดี๋ยวพอถึงวันติดตามได้คุณอุษาเขาตามเด็กๆไปทุกฝีก้าว
ใช่ แน่นอน